ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ 3 ชุดนะครับ ระหว่างชุดที่ 1 ครับ แล้วก็ชุดที่ 2 ครับ แล้วก็ชุดที่ 3 นะครับ ลองเลือกดู1 2 3 เลือกไพ่ชุดไหนดีครับ ก็พอเสร็จแล้วก็เลือกเลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับ ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่ 1 เป็นยังไงบ้างครับ โดยรวมนะก็มีโอกาสไปได้สวยแล้วก็น่าพอควรนะครับ เพียงแต่ว่าเครียดไปหน่อยนะครับและอยากดีขึ้นอย่างแรก คุณต้องศึกษาบทของเป้าหมายคุณให้ดีครับ แล้วก็อย่าเครียดง่ายแล้วก็มีความเป็น leader หน่อยรับรองดีแน่นอนครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้คนที่เลือกไพ่ชุดที่ 2 มากนะครับ เป็นยังไงบ้าง ดูรวมนะครับ มีโอกาส work มากแล้วไปที่สวยมากครับ มีโอกาสที่จะมีชีวิตที่สุขสบายขึ้นนะครับ แล้วก็จิตใจเข้มแข็งขึ้นครับ แล้วก็นาบขึ้นนะครับ ขอเพียงแค่คุณอะวางจิตที่ flow ครับ มี mindset แบบคนรวยหน่อย จิตเข้มแข็ง มีอะไรก็ใส่ที่สุดครับ รับรอง work แน่นอนครับ แล้วก็ work สุดๆเลยครับ โอเค สุดท้ายก็ต่อไปก็มาดูชะตาประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่3เป็นยังไงบ้างนะครับ โดยรวมนะครับ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ค่อยดีอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะ แต่อยากให้ดีขึ้นคุณต้องอดทนทำงานหนักนิดนึงครับซิกแซกหน่อยหมูเจ้าที่เป็นแล้วก็ขยันนิดนึงรับรอง work พอตัวครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับชุดที่3นะก็ ดวงชะตาประจำวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้ก็ชุดไหนเด่นสุดเหรอครับ1 2 3นะ ก็ชุดที่2นะครับเด่นสุดครับ ก็ประมาณนี้ครับด้วยรักครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรปรัชญากรณ์หมอดูมิจินี่สวัสดีครับ